อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมดไป ในตอนนี้ เจ็บจนเกินรับไหว หัวใจ จงหลับไหล ไปเสียที
มันผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้า รัก ฉันทำให้เธอนั้นมองข้ามไป
ผิดที่ฉันเอง ที่ง่าย นะ ของตายก็มีความหมายแค่นั้น
มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป
ผิดที่ฉันยอมให้เธอ เก็บไว้
มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ
ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอ ผิดไป อยากให้เสียงหัวใจ สุดท้าย ได้หยุดไป ในตอนนี้ความเจ็บปนความเสียใจ รักที่มาไป จงหลับไหล ไปเสียที
มันผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้า รัก ฉันทำให้เธอนั้นมองข้ามไป
ผิดที่ฉันเอง ที่ง่ายนะ ของตายก็มีความหมายแค่นั้น
มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป
ผิดที่ฉันยอมให้เธอ เก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอ ผิดไป
ค้างก่อนค้างก่อนค้างหายใจหายใจหายใจ สามสองหนึ่ง สวัสดีครับ มาเรากลับเวทีใหญ่กันดีกว่าครับ
Let's go to the main stage นะจ๊ะ
โอ้ย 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 สวยมาก สวยมาก
Alright นะครับ
อ่ะ งั้นเรามาสวัสดีอีกสักรอบนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ ครับ อ่ะสามอ่ะใครนับดิ
อ่ะผมนับให้อ่ะครับหนึ่งสองสามสวัสดีครั
มามา สวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนนะครับผมที่อยู่ MCC Hall นะครับผม แล้วก็กำลังคนที่กำลังดูไลฟ์สดผ่านทางบ้านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน The Heart Killer Never Back Down Final E P Fan Party
The Heart Killers Never Back Down Final E P Fan Party โอ้
Yeah.
ชื่อจะยาวหน่อยนะเป็นรูปแบบใหม่
ครับ
ก็คือแบบมีโชว์
ครับ
มีซีรีส์มาดูด้วยกับทุกคน
ใช่ครับ
ใช่
เมื่อกี้มีกึ่งๆเป็นละครเวทีเบาๆด้วย
เบาๆเป็นเป็น feel เรื่องราวนะ
ใช่
ครับก็จริงๆวันนี้เราได้มาดู อี พี สุดท้ายด้วยกันก็แบบเนี่ยโหสเกลใหญ่มากตอนนี้เราเราก็อยากจะขนโชว์แบบพิเศษพิเศษมาให้ทุกคนดูครับ
ครับ
จริงครับเมื่อกี้จริงๆผมเดินไปใช่ไหมผมตอนที่ผมผลักพี่เฟิร์สอะ
ครับ
พี่เฟิร์สทำหน้าหมาเศร้าให้ผม เมื่อกี้แทบจะไม่ได้ดึงเลยนะสงสารนะครับ
เฮ้ยจุ
จริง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 
ง
โหแล้วคุณผลักเขาซะแรงเลยนะ แต่นี่แบบโหดีนะแบบเพื่อนรักก็รับเอาไว้ได้
ไม่ ว้า
เออ
จริงๆ ทุกคนน่ารักหมดแหละครับรวม
ใช่ใช่
ทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยครับ ชอบไหมครับ ชอบโชว์แรกของพวกเราไหมครับ
ครับ
เขาว่ามาแบบนั้นครับ
อ่าวันนี้นะครับคนเยอะมากๆนะครับ
ครับ
แต่เยอะแค่ไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อยอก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 
โอ้ย เยอะมาก
ครับ
ลองมา sound check กันดีกว่าไหมครับ
ครับ
ได้ครับ
ลอง sound check ไหม
ครับ ขอแบบเป็นวิธีซาวแบบของคุณด้วยนะ
รอครับ
ครับ
Alright
งั้นลองนะครับ โอ้โอ้เอโอเย้
เออผมว่ายากไปอันนี้อันนี้น่าจะยากไป
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้น่า
ยากไปเหรอ
ยากไปยากยากไป
ไปเยอะ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ครับครับ
เฮ้ยแต่คนเยอะใช่เยอะคนเยอะคนเยอะ
ใช่ครับคนเยอะจริงๆครับ
จริงๆ คนเยอะขนาดนี้อาจจะมีบางคนที่ยังไม่รู้จักเราเราถือโอกาสตรงนี้เนี่ยแนะนำตัวให้กับทุกคนดีไหมครับ
อ่า
อยากรู้จักพวกเราไหมครับ
อยากไหมนะครับ
你们想认识我们吗โอเคมา
ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ ก็เฟิร์สคณพันธ์ครับ
สุดหล่อของเราในค่ำคืนนี้
อืม
พี่เฟิร์สหล่อมากเลยเนาะ
จริง มันจะหล่อบาดใจไปแล้วนะพี่
โอ้พี่เฟิร์สอย่ายิ้มพี่เฟิร์สอย่ายิ้มปึ๊บเออเชิ
คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
ญ
ครับก็ในเรื่องนะครับเฟิร์สรับบทเป็นการครับ
ครับครับผมสวัสดีครับข้าวตังธนวัฒน์ครับรับบทเป็นสันครับนะ
ขอเสียงมามีพี่ข้าวตังครับ
ชื่นใจเลยครับ
Yeah.
เอ่อสวัสดีครับจูอาเชนครับรับบทเป็นฟาเดลครับโอ้ sorry ครับ not ฟาเดลฟาเดลครับ
มาเร็ว
อะไรนะครับ ต่างกันยังไงเหรอใช้ใหม่ด้วยเพื่อนอาโช
มันต่างกันยังไงครับ ระหว่างฟาเดลกับ
ต่างไหมครับ
ฟาดิล
อะไรนะครับฟาเดลฟาเดลถ้าเป็นฟาเดลก็จะเท่ๆใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นฟาเดลก็จะเป็นน่ารักน่ารักเอ
อ่า
้
แต่สำหรับผมอ่ะ คุณเป็นฟาดิลให้ผมเลยนะครับ เพราะว่ามันน่ารักมาก
นึกว่าเอาจริงๆนึกว่าจะตอบว่าไม่ว่าจะเป็นฟาเดลหรือว่าฟาดิลก็น่ารัก
ๆ เฮ้
เออ
ย
แล้วแล้ว
อ่ะครับ
อ่ะครับ
อ่ะมา
สวัสดีครับ ดัง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ รับบทเป็นคุณสไตล์นะครับผมอ่าแต่อย่าเรียกว่าไอ้ตายนะ ไอ้ตายไม่ได้ ต้องเรียกสไตล์โอเคสไตล์ yeah นะครับ
ผมชอบนะผมชอบ
ผมชอบ
ตามจี
ดีครับ
ดี
ชอบไหมครับชื่อนี้
โอ้ชอบมากเลยครับผม
หรือว่าชอบชื่อก่อนหน้านี้
ผมชอบชื่อนี้ครับ ชื่อนี้กำลังสวยสวยงาม
โอเค
เออ
มามามา
แต่เราทักทาย inter fans กันหน่อยไหมครับ
Alright, so how about the inter interfans here? Wow. Actually, you know, there was like a benefit session before, and all of you, like, I'd say half of you were like from Europe, right? Because we asked. Can can I recheck again where are you guys from? Can you shout your country in three, two, one? Where? Oh, so many, so many countries. So thank you everyone again for always supporting us since day one, since the Heart Killers episode one, and today is the final episode of the Heart Killers. Actually, you know, I'm very, very, very sad to say this, but the Heart Killers will be not a good morning club, but a goodbye ครับ
อ่า
Oh, not yet, not yet.
Not yet, not yet.
So let's let's have fun first, okay? สนุกกันก่อนดีกว่า
ครับตะกี้ตอนดังถามทุกคนว่า where you from ผมได้ยินบางคนตอบว่า
ใช่
from your heart เฮ้ยจริงๆได้ยินจากโซนฝั่งเนี้ยครับ คุณพี่คุณพี่ออกมาจากใจพวกเราเหรอครับ
ไว้กัน
ครับ
ใจมันฟูนะ
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นเลยแหละฮะ
你好
大家好，我是你们的宝贝เอ๊ะครับเอาละเอาละเอาละรู้สึกยังไงบ้าง
อ่าซึ่งอ่าวันนี้ก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ วันนี้เราเป็น fan party ซึ่งเราก็ขนโชว์มาเยอะมากๆนะครับ
ครับ
แต่ก่อนที่จะไปถึงโชว์นะครับผมก็วันนี้ก็ขอฝากแฮชแท็กของวันนี้ด้วยนะครับผม The Heart Killers Final อี พี นะครับผม ก็ใครที่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็สามารถติดแฮชแท็กได้นะครับใน X นะครับ ฝากด้วยนะครับผม
ครับผม
อ่าครับยังไงครับ
ผมว่าเราลองมาคุยกันเกี่ยวกับโชว์แรกดีกว่านะครับ ผิดที่ไว้ใจทำไมถึงเป็นเพลงนี้ครับคุณจุงอาเชน
คุณเป็นคนเลือก
เอ้ยผมผมต้องเท้าความก่อนผมขอโทษครับ ผมต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลงผิดที่ไว้ใจเนี่ยเป็นเพลงที่มีแนวคิดมาจากคุณจุงอาเชนครับ
ครับ
แล้วจุงก็เดินมาถามพวกเราทั้งสามคนว่าร้องกันไหมอยากร้องเพลงนี้ไหมพอเราบอกว่าร้องสิอยากร้องนะ จุงก็เลย ดี เอ็ม ไปหาพิธาครับ บอกว่า <laughs> อยากร้องเพลงนี้พิธารบกวนขอเรื่องลิขสิทธิ์ให้หน่อยได้ไหมครับ
อ่า
ครับ แล้วพิธาก็ say yes กลับมาครับ
จริงๆก็งงเหมือนกันครับ งงมากจริงๆ ไม่คิดว่าพี่ถาจะตอบเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
คิดว่าสักครึ่งวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ คือแบบส่งไปหาพี่ถาปุ๊บใช่ไหมพี่ถาอ่านในห้านาที
เฮ้ย
ภูมิใจนะเนี่ย I'm so proud of okay
ครับ
เอ่อครับผมก็เป็นเพลงที่เลือกกันมา ผมรู้สึกว่ามันเป็นเอ่อมันเป็นเรื่องเขาเรียกเพลงเนื้อความหมายของเพลงครับผมเอ่อ歌词的意思真的适合我们的电视剧อ่าคือมันมันเหมาะสมกับซีรีส์เรื่องของเรามาก
ครับ
ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
ครับผม
ครับผมอ่า
ครับ ก็ fan party ทั้งทีครับ
ครับ
โชว์ไม่หมดแค่นี้แน่นอนเพราะเพิ่งผ่านมาโชว์เดียว
ครับ
ครับ
ถ้าหมดก็เศร้าอยู่ดิ
ครับ
รอกันนานจัด
อ่าทุกคนพร้อมไหมครับ
ครับผม
你们准备好了吗 Are you guys
Ready?
บอกได้เลยว่าโชว์ถัดไปนะครับผมจะมาทำลายกำแพงหัวใจของคุณนะครับผม
เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรเพลงอะไร
เอ อ
เฮ้ย
กำแพงหัวใจระหว่างพวกเรา
โอ้โห ก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นด้วย
เออ อ่าใครที่หัวใจไม่แข็งแรงโปรดโปรดพกยาดม <laughs> นะครับผม
ครับ
มาสามสองหนึ่งไปกันเลยครับ
บ๊ายบาย